สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องคำตุ้ย แล้วก็น้องเสียงยอดอีกแล้วนะคะ วันนี้คือเราสองคนพี่น้องไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เราจะมา บ้านหนองละแล้วก็บ้านหัวนานะคะ เราจะมาเก็บหลอกนิ้วนะคะ หลอกนิ้วมันมีที่บ้านหัวนาแล้วก็บ้านหนองล้านะคะ ก็ ที่บ้านน้องคำตุ้ยเขาไม่มีเนาะน้องเสียงยอดเนาะใช่
ใช่ไม่มีไม่มี
ก็เลยจะมาเก็บหลอกนิ้วเอาไปตากแห้งแล้วก็ไว้ใส่แกงเคอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยมากันสองคนพี่น้องนะคะ ตอนนี้อยู่ ทางเข้าบ้านหนองล้านะคะ ก็กำลังจะเก็บหลอกนิ้วตอนนี้อยู่ที่ต้นหลอกนิ้วแล้วนะคะ เนี่ย
นี่ดอกนิ้ว
ใหญ่มากนะคะไหน นี่นะคะคือหลอกนิ้วนะคะ ที่นี่เขาเรียกหลอกนิ้วนะคะ ไม่รู้ที่ไทยเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะไปเก็บเสร็จแล้วก็จะเข้าไปในหมู่บ้านหนองล้าแล้วก็ขึ้น
ขึ้นไป
ไปที่หมู่บ้านหัวนานะคะ
ใช่
หมู่บ้านหัวนานี่คือมีเยอะมากนะคะหลอกนิ้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีเยอะเหมือนที่น้องคำตุ้ยพูดไหมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คือเอาถุงกระสอบมาเลยนะคะ เผื่อจะไล่เยอะนะคะเนี่ย นี่นะคะ ก็เราก็จะเก็บทยอยเก็บนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ทยอยเก็บกันอยู่นะคะ เก็บ คือแบบมันยังไงมันเนี่ย หลอกนิ้วนะคะ ที่นี่คือแบบมันไม่โดนเยอะนะคะ ลมมันไม่มาแรงนะคะ คือต้นใหญ่มากแล้วก็หลอกเยอะมากเลยนะคะ
สวยด้วยเหลืองเหลือง
ใช่ สวยด้วยนะคะ เนี่ย ใครสวยเอ่ยหลอกไม้สวยหรือว่าน้องเสียงยอดสวยอะ
ดอก ดอกสวย
หลอกสวยเหรอ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ เก็บไม่ใช่เก็บเสร็จคือ เนี่ยโอ้มันโล่งลงมาอีกอันนึงอะ นี่นะคะ แล้วก็เก็บแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่บ้านหัวนานะคะ ก็คือมีเยอะเนาะบ้านหัวนามีเยอะนะคะ
มันจะได้เยอะ มีเยอะเยอะมาก
ใช่ ไป
ไปเลย
เลย นี่นะคะ เอาถุงกระสอบมาเลยนะคะกลัวมันจะไล่เยอะเลยเอากลับบ้านไม่ได้ก็เลยแบบเต็มพร้อมมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วันนี้คือไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ ก็เลยต้องเบลอๆนิดนึงนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านหัวนาเลยนะคะ เยอะกว่านี้อีกนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คือเรามาอยู่ทางเข้าหมู่บ้านหนองล้าแล้วนะคะ ตอนนี้คือเรามาพักบ้านของพี่สาวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไป บ้านหัวนาต่อนะคะ คือ บ้านหนองล้าที่น้องคำตุ้ยเคยมาถ่ายที่เขาทำน้ำอ้อยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองล้าอยู่นะคะ นี่มาพักบ้านพี่สาวแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนะคะ ตอนนี้กำลังอากาศร้อนๆอยู่นะคะ นี่นะคะ บ้านพี่สาวนะคะ มากับมอไซค์ของพี่สะใภ้นะคะ <laughs> ของน้องคำตุ้ยเขาไม่เอามานะคะ เพราะว่า แบบยังไงคุณพ่อเอาไปธุระนะคะ ก็เลยไม่มีมอไซค์อยู่บ้านก็เลยเอาของพี่สะใภ้มาแทนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ขอตัวไปกินน้ำพักผ่อนแป๊บนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็พักผ่อนเสร็จกินน้ำกินท่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันแล้วนะคะนี่ เต็มของกินไปเต็มน้ำเต็มอะไรไปนะคะ คือมีครบทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันที่นู่นเลยนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ ต้นหลอกนิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเยอะมากนะคะ ที่บ้านหัวนานะคะ เยอะมากนะคะ ไม่ใช่มีต้นเดียวนะคะ มีเยอะมากอะ่ะ มากับหลานนะคะ นี่นะคะ เขามาเก็บบ้างก็มีแล้วนะคะ เขาเอาไปทั้งพุ่น ปลาถุงเลยนะคะ เหมือนคนเก็บอะไรไม่รู้
เออเอา
เอาน้ำอ่ะ นี่ค่ะ มากับคุณป้าด้วยนะคะ มาเจอกัน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนมากค่ะ นี่นะคะ มันก็หล่นตามนี่นะคะ นี่ หลอกนิ้วนะคะ ไว้อะไว้อะไฟไว้ก็ไม่ไหลน้ำอะ นี่นะคะ ไป ได้เยอะไหม
เยอะอยู่
<laughs> เยอะอยู่ นี่นะคะ
ตรงนี้ค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ มันจะมีทาง มันมีสองฝั่งทางแบบนี้เลยนะคะ ทางเข้าไปหมู่บ้านหัวนานะคะ
มีตังไหนแค่
นู้นพูดเนาะ เป็นไงได้เยอะไหม ร้อนนะคะ คือตอนนี้ร้อนมากอะ <laughs> ร้อนใช่ไหม
ร้อนมากมาก
นี่นะคะ น้องเสียงยอด หอบมาเลยใช่ไหม <laughs> นี่นะคะ มากับหลานนี่วิ่งติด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 เลยนะกูไม่ได้เยอะนี่นะเด็กนี่ นี่ค่ะ คือแบบมันมีเยอะมากอะบ้านหัวนานะคะ มีบ้านหัวนาที่เดียวนะคะที่มีเยอะที่สุดนะคะ เนี่ย ฝั่งนู้นนะคะ ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะคะ ร้อนอะ นี่นะคะตอนนี้เราก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาไปเล็ดนะคะไปเอาไอ้ใบสีแดงๆมันออกเอาแต่ข้างในมันนะคะ ไปนั่งเด็ดก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้คือมันร้อนมาก <laughs>
เอามาสิ
นี่นะคะร้อนมากนะคะ ให้น้องแสงยอดเป็นคนหิ้วถุงนะคะเพราะว่าแข็งแรง
แข็งแรงดูตัวของ
<laughs> ฮือกันว่าฮือเต้ฮือว่า ร้อนนะคะคือร้อนมาก มันเป็นเวลา เที่ยงแล้วเนาะบ่ายโมงแล้วมั้ง
ประมาณนั้น
บ่ายโมงครึ่งแล้วมั้งเนี่ยคือร้อนมากนะคะตอนนี้
ไม่กิน
นี่นะคะตอนนี้ก็เทออกจากถุงแล้วนะคะก็จะเล็ดเอานะคะน้องสิงยอดนั่งแบบท่าสบายมากเลยเนี่ย <laughs> สบายมาก ไหนเอาออกยังไง
แบบนี้
นี่นะคะ เอาแค่ข้างในมัน
เอาแต่นี้อันนี้ทิ้ง
ทุกคนก็ พี่พี่ทุกคนก็น่าจะดูเนาะ
ใช่
นี่นะคะเอาแค่นั้นนะคะเอาแค่ข้างในมันนะคะ ไม่ มาเดี๋ยวจะสอนให้เนี่ยทำมันใหม่สิ เอาหัวมันออก แล้วก็หยิบตรงที่นั้นมันอะ
โอ้อันนี้
ตั้งเนื้อปะนะ แล้วก็ใส่ นั่นแหละ
ไม่มีหมด
ลองใหม่ลองผิดลองถูก
เดี๋ยวก็ดีเองไง
<laughs> นี่นะคะทำนั่นโอเคเรียบร้อยไง ไม่ต้องไปเอาออกทีละนิดทีละนิดอ่ะ นี่ค่ะน่าจะได้เยอะพอสมควรนะคะ
ดูอีกทีไหม
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเอาเปลือกมันออกก่อนนะคะเดี๋ยว จะได้กลับบ้านร้อนก็ร้อนนะคะนะตอนวันนี้น่าจะอยู่ถึงเย็นแล้วมั้งเนาะ ไหนๆก็มาแล้วอะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังช่วยกันอยู่ คือว่ายังไม่เสร็จนะคะ ก็ถ้ามันเสร็จก็ไปเก็บมาอีก ถ้ามันเสร็จก็ไปเก็บมาอีก
เมื่อไหร่จะเสร็จ
มันก็ไม่เสร็จง่าย ๆนะคะ ก็คือต้องตอนนี้ก็คือยังไม่กลับบ้านนะคะ รอใช่ไหม
รอ
รอให้หลอกนิ้วมันร่วงลงมานะคะ หลอกนิ้วหล่นลงมา ก็ไปเก็บอีกนะคะ แล้วก็มาเอาไว้มันออกอีกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ช่วยกันไปเก็บมาบ้าง ช่วยกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ เหนื่อยร้อน <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้ก็ไปเก็บมาแล้วก็มาเด็ดออกไปเก็บมามาเดี๋ยวน้องเสียงยอดเริ่มขี้เกียจแล้วมั้งใช่ไหม
ขี้เกียจแล้วโอ๊ย ร้อนก็ร้อน
ใช่มันร้อนนะคะ
ร้อนมาก
เนี่ยเมื่อกี้เราไปเบ้บ้านพี่สาวไปเต็มของกินมาเยอะแยะเลย ข้าวโพดแล้วก็ข้าวยางห่วยน้ำนะคะเนี่ย ได้เท่านี้เองนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ
ไม่ตีนถุงนะ
นี่อันนี้เป็นของหลานนะคะ เอาออกแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ หลานก็ ขยันเกินเหล็กอะเนาะ มันตกลงมานิดเดียวก็วิ่งไปวิ่งไป นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือร้อนนะคะ นางเอกของเราคือร้อนอะ
ร้อน
หน้านี่แบบยิ้มไม่ออกเลย
เริ่มจะขี้เกียจแล้วนะเนี่ย
<laughs> เริ่มจะขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกแป๊บนึงก็กลับแล้วเนาะ ร้อนค่ะ ก็ได้เยอะเยอะอยู่ ไม่เอาเป็นข้อสอบแล้วเดี๋ยวเขาไม่ได้ เผื่อเขาบ้าง <laughs> ที่จริงมันไม่มี <laughs> ใช่ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ให้ไล่มั่งกว่า พอละแค่นี้ก็
เดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บอีกเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ทางเข้าหมู่บ้านน้องคำตุ้ยแล้วนะคะ ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือ ร้อนมากนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ไปเก็บลองนิ้วนี่ มีไหนได้เยอะไหม
นี่
นี่นะคะ
<laughs> เยอะอยู่
เยอะมาก <laughs> จะเอาเป็นข้อสอบแต่มันไม่ได้นะคะ <laughs> ใช่ก็ไล่ประมาณนี้นะคะ ก็ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วไล่ประมาณนี้นะคะ ก็ จะกลับบ้านจะเข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงโหยุ่งเลยเนี่ย <laughs> ถึงที่ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็ ขี่มอไซค์ไปนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเสียงยอดกับน้องคำตุ้ยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทั้งหมดให้น้องคำตุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจติดตามไปทุกๆคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ